รู้เปล่าว่า คลิปนี้ผมจะคลิปเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ตอน จาก อี พี สองครับผมจะทำเป็น อี พี แรกไปเลยนะ ตอนต่อจาก อี พี แรกแล้วก็มาฟาร์มนะครับ โอเคเราก็จะจะจะฟาร์มไปแล้ว ก็อินตาฟูด ผมให้เลือกครับ ระหว่าง เงือกหมอกเงือกกับ ขาไฟแล้วก็อิเล็กทริกขาวแล้วก็ซุปเปอร์ฮิวแมนควรควรเลือกอันไหนครับ ก็คลิปนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับ เพราะเมื่อกี้ฟาร์มเงิน ประมาณสิบนาทีนะครับ เริ่มกันเลยครับ แล้วเราก็แบบ ชิวๆนะครับผมใช้คาราเต้มันทุกอย่างเพราะคาราเต้มันทุกอย่างมันยัง ไม่หมดนะครับ ก็ จากครั้งที่แล้วที่เราฟาร์มเงินไม่พอ ช่วยเลือกอันไหนก็ได้ผมไม่เคยชอบของพระ ผมใช้มานิดนึงแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ แล้วก็มีร้าน คนฟาร์มมาก็ฟาร์มเงินไม่มี แต่ผมก็สีทองนะครับ ก็ฟาร์มไม่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเงินเท่าไหร่นะ เออห้าแสนกว่าไม่รู้อะจำไม่ค่อยได้ครับ ก็ใช้นานแล้วแหละ ผมก็ฟาร์มเงินไปได้เลย ผมก็อยากให้มันเป็นพาดีๆนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า ซื้อผลไม่ถาวรแล้วนะ ผมถาวรมันไม่มีสักอันเลย ก็จะเรื่อง สองนาทีแล้วนะครับ quest ละสองนาทีก็ได้อีกสาม quest สาม quest ก็ ห้าหมื่นกว่า ว่าปรับไม่ตื่นดีกว่าไหมมันไม่ค่อยดีอ่ะ คนฟาร์มมันก็ดีอยู่นะครับแต่ ต้องใช้นะครับ ไม่ใช่ผมใช้สิ ต้องใช้ ก็ได้นะไม่ได้ครับแต่ฟาร์มเอง มัน ก็ฟาร์มเองนะหนึ่ง สี่วันหนึ่งแล้วก็ไปฟาร์ม สี่แสนกว่ามั้ง มันไม่เก่งเลยมันเดินช้ามาก โอ้แหลกแหลกแหลกมากครับทุกคน จะเดินนะครับ อ๋อก็ไม่ค่อยสนใจผมเลยนะ ก็ผมจะคุยด้วยครับ ก็ผมเรื่องกัน ผมทำนานแล้วแหละก็แบบหลายวันแล้ว แล้วก็อัพโหลดใน YouTube ได้นะครับ ได้นะครับ ผมก็เก็บไว้ดูนะครับวิดีโอแบบนี้ผมก็เก็บไว้ดูเองครับ ครับอืมอืม โลกสามแล้วไปตีอีลิ อ่า น่าจะตียากหน่อยทีเดียวนะครับ แบบนี้ เราจะเป็นโรคสัตว์ก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ กดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน ที่โลกสามผมจะตัดออกครับ จะตัดมาหน้านี้เพราะว่า มันโหลดช้ามากครับผม ก็ไม่อยากจะบอกนะเพราะมันโคตรช้าโทรศัพท์เนี่ย โอ้ย ก็เล่นในโทรศัพท์ด้วยไง อยากได้คอมดีๆมาเล่นจังเลยต้อง จะเราคนโปรโมทนะเรา ก็ ก็ถ้าคอมดีๆต้อง I have ซี พี ยู นะครับก็เป็นร้านดีๆ เป็นเพื่อนกันนะครับใครชอบคอมมาเราเป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะว่าโอ้โหช่างพร้อมมากครับ จะเสียงใจนิดนึงนะเพราะว่า ผมก็อัดต่อจาก อี พี หนึ่งเลยนะเพราะว่าผมขี้เกียจ เอ่อ ไฟหนึ่งอีกไฟหนึ่งครับ น่าเห็นไหมเห็นนานมากครับ ผมจะตัดออกกันครับหนึ่งสองสาม ทุกคนครับผมเข้าได้แล้วนานมากห้านาทีกว่า โอ้ย โอเคครับก็เข้าแล้ว เกมเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าโทรศัพท์ช้า ก็แบบ ภาษาอังกฤษนะ จริงๆไม่อยากนะ โอ้โหทุกคนครับ ดูปิงไม่แค่ สองหมื่นกว่า ใช่ไหม สองแสนไหมเนี่ยใช่สองแสนครับคุณผู้ชม ปิงสองแสนครับ โคตรเยอะ คนปิง ปิงเกิน ไปมาก ปิงไปมากอะ ถ้าเรากดตรงนี้อ่ะเขาก็เรียก เอ่อ จะเหมาะกับโทรศัพท์นะ จะลดเลย จะเริ่มเลย ก็เหมาะกับโทรศัพท์ ปิงยังไม่ลดเลยครับเพิ่มขึ้นอีกครับเพิ่มขึ้นอีกแล้วหน้าจอดำด้วยครับอืม เห็นไหมลดลดเลย ลด คำสั่ง เออปาลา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  ปาลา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  ก็เป่าเอวไม่ จ้าเอ็มน้ำก็เป่าไปตาแบบน้ำไม่ตา เอ็มน้ำก็เป่าผมก็เข้ามาได้นะแต่ปีนคนเดียวเลยเก้าพันเก้าหมื่นกว่า ก็เป่าเอ็มน้ำ น้ำก็เป่า เพิ่มขึ้นอีกแล้วปิงปิงโคตรเยอะเลย ดึงดึง ดึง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  ดึง ดึงลดแล้วครับ อืม ตึงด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 ึง ดึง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  ดึงดึง ดึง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  ดึง ทานครับ ก็จะมาแล้ว โอ้ยโอ้ย ทดสอบผมวันนี้ผมจะมาสอนทำดับนะ แต่ทำไม่เป็นนะเดี๋ยวจะคนทำเป็นนะครับ
สัตว์ไหน ไหน ไหน จับ หนึ่ง
เราต้องเล่นมา ตาย ตอนนั้นก็เตา อืม โอเค ส่งไปดิ ชิง อืม เงียบตลอดเลยนะ กดอีกแล้ว นะครับขอหยุด พักไปแค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ